สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปาบ้านช้างเผือกนะคะ เราอยู่กันที่พฤกษาวิลเลจ1นะคะ วงแหวนลำลูกกาคลอง 5 นะคะ หลังนี้เป็นหลังมุมนะคะ บ้านเดี่ยวหลังมุม 58.3 ตารางวานะคะ 5 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเลยนะทุกคน มาค่ะทุกคนมาดูบ้านหลังนี้กันนะคะ นี่รั้วเนี่ยนะคะ เป็นสแตนเลสเลยนะทุกคน หลังนี้พื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ หน้าบ้านเนี่ยปูกระเบื้องให้ใหม่เลยนะทุกคน นี่มีพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะ เอาไว้ทำปลูกผักสวนครัวก็ได้ หรือจะทำพื้นที่สีเขียวก็ได้ทำเป็นมุมนั่งเล่นก็ได้นะคะ หลังนี้ 58.3 ตารางวานะคะ 5 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเลยนะคะ ทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันนะคะ ชั้น1นะคะ เราปูด้วยแกรนิโตให้ใหม่เลยนะทุกคน นี่ ตรงนี้มีห้องน้ำให้1ห้องนะ ห้องน้ำเนี่ยเราทำให้ใหม่เลยนะทุกคน นี่ ประตูแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะ ชั้น1เนี่ยจะมีห้องตรงนี้อีก1ห้องนะ สามารถทำห้องทำงาน ห้องผู้สูงอายุก็ได้นะคะ เรามีประตูเปิดมาตรงนี้เป็นห้องครัวนะคะ ทุกคน นี่ มาค่ะทุกคนดูชั้น2กันนะคะ ชั้น2เนี่ยจะมีทั้งหมด3ห้องนอนนะ มีห้องนอนฝั่งซ้ายข้างหน้าแล้วก็ฝั่งซ้ายข้างหลังนะคะ ทุกห้องเนี่ยจะมีหน้าต่างนะ หน้าต่างเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ ห้องน้ำเนี่ยเราทำให้ใหม่เลยนะคะ ทุกคน ห้องนี้จะเป็น master bedroom นะทุกคน นี่กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนข้างล่างเนี่ยยังมีอีก1ห้องนอนนะทุกคนห้องนี้เลยนะคะ สามารถทำเป็นห้องทำงานหรือห้องนอนก็ได้นะทุกคน กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ทุกคนข้างบ้านฝั่งนี้นะคะ เราต่อเติมหลังคาเต็มพื้นที่แบบนี้เลยนะทุกคนทำเป็นแผ่นใสด้วยนะ นี่ต่อเติมปั๊มน้ำแทงน้ำให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจหลังนี้พฤกษาวิว1นะคะลำลูกกาคลอง 5 นะคะ โทรหาปาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ หลังนี้ 5 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเลยนะทุกคน หลังมุมพื้นที่เยอะๆแบบนี้เลย